สอนให้ทำยังไง ในหะดีษบทเดียวกันนี่แหละที่ท่านนบีมูฮำหมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าฮะลาลุนบัยยินุนวะฮารอมุนบัยยินุนนบีบอกว่าอะไรที่มันเป็นฮาลาลมันชัดเจนอะไรที่มันฮารอมมันชัดเจนและอะไรที่มันอยู่ระหว่างมันทั้งสองนั้นมุตชาบิฮาตนบีบอกให้ทิ้งมันซะให้ออกห่างจากมันซะเพราะมันคือการปกป้องตัวเองและปกป้องศาสนาของเขา ไม่ใช่ว่าสิ่งที่ไม่ชัดเจนเอ้ยไม่เป็นไรทำทำไปเถอะเขาบอกว่าพอทำได้ ทำทำกันไปก่อนไม่เป็นไรมันก็ดีเหมือนกันแหละ อย่าคิดเช่นนั้นกับศาสนา ถ้ารู้ว่ามันยังไม่ชัดเจนให้เราตรวจสอบให้หาข้อมูลสอบถาม ให้เรานั้นทำการอะไรศึกษาหาความเข้าใจก่อนก่อนที่จะลงมือทำจะทำอะไรต้องทำอยู่บนความชัดเจนจะทำอะไรต้องอยู่กับสิ่งที่มันเป็นฮาลาลจะทำอะไรก็ต้องเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์พอใจตอบรับถ้าทำไปแล้วมันยังไม่มั่นใจมันไม่ฮาลาลหรือมันไม่ถูกต้องหรือเรายังเคลือบแคลงใจยังไม่ต้องทำศาสนาไม่ว่าอะไรเลย เพราะฉะนั้น ศาสนาไม่ตำหนิอะไรที่เรานั้นยังไม่รู้ยังคลางแคลงใจ และศาสนาสอนว่าถ้าหากว่ามันเป็นสิ่งที่มันเป็นความแคลงใจมันยังไม่ชัดเจนเนี่ยศาสนาสอนให้เรานั้นละทิ้งกับมันไปก่อนเพราะมันคือการปกปักรักษาศาสนาของเราและปกปักรักษาตัวของเรา เอาสิ่งที่มันชัดเอาสิ่งที่มันชัดเจนในทุกเรื่องทุกๆบริบทในการดำเนินชีวิตทั้งดุนยาและศาสนาให้เราเอาตรงนี้เป็นมาตรฐานเอาไว้ อินชาอัลลอฮ์พี่น้องครับมันจะนำพาไปสู่การที่ให้เรานั้นได้รับความสำเร็จและก็พยายามเรียนรู้พยายามศึกษาเพื่อให้ชีวิตของเรานั้นรอดและปลอดภัยทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์เราทุกคนปรารถนาที่จะได้เข้าสวรรค์แต่เราก็ต้องภาคเพียรและพยายามเป็นบุคคลที่ปฏิบัติอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ที่มีคุณภาพทั้งเรื่องของดุนยาทั้งในเรื่องของศาสนาต้องทำให้มันตรงกับคำสอนของอัลลอฮ์ให้มันมีคุณภาพและนำเสนอของอัลลอฮ์ในวันกิยามะห์